สวัสดีครับพบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็มีอุปกรณ์ก็คือ ประแจเบอร์ สิบเก้า นะครับ ก็แล้วแต่รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะ ว่าใช้ประแจเบอร์เท่าไหร่นะครับ น้ำมันที่ผมใช้คือน้ำมัน สี่ ที ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ก็พอดีกับเครื่องเลยนะครับ แปดร้อย มิลลิลิตรก็ พอดีนะครับ แล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับถาดนะ เอาไว้รองน้ำมันเครื่องเก่านะ เรามาเริ่มเลยครับ อันดับแรกเราก็มาไขน็อตที่อยู่ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับตัวน็อตมันจะอยู่ในนี้นะครับ ตัวน็อตที่จะไข น้ำมันเครื่องเก่าออกก็คือตัวนี้นะครับ เราต้องขันตัวนี้ออกก่อนนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาถาดไปรองข้างล่างนะ แล้วเราก็ใช้มือค่อยๆ ค่อยๆหมุนตัวน็อตออกมานะครับ นี่นะครับ ด้านบนนี้เราก็เปิดตัวนี้นะครับ มันจะได้ไหลดีขึ้น ปล่อยไว้อย่างนี้นะ อ่าพอน้ำมันเครื่องมันหยุดไหลแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการปิดข้างล่างนะครับ เอาน็อตตัวนี้ปิดกลับขึ้นไปนะครับ อืมแล้วจากนั้นเราก็มาใส่เติมน้ำมันเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ ถ่ายน้ำมันเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใครอยากสั่งตัวนี้ก็คลิกใต้คลิปหรือว่าที่คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการ ถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ